8. มัทุปิณฑิกสูตร ว่าด้วยธรรมเทศนาอันไพเราะ199ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ นิโครธาราม เขตกรุงกบิลพัส แคว้นสักกะ ครั้นในเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสกถือบาทและจีวร เสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงกบิลพัส กลับจากบิณฑบาตภายหลังเสวยพระกยาหารเสร็จแล้ว เสด็จเข้าไปยังป่ามหาวันเพื่อทรงพักผ่อนกลางวัน แล้วจึงประทับพักผ่อนกลางวันณโคนต้นมะตูมหนุ่ม ฝ่ายทันทปานิสากยะ กำลังเดิน เที่ยวชมทิวทัศน์ ได้เสด็จเข้าไปยังป่ามหาวันแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค จนถึงต้นมะตูมหนุ่ม แล้วสนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้ว ยืนขึ้นยันไม้เท้าลงณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า พระสมณะมีปกติกล่าวอย่างไร บอกอย่างไร ตอบปัญหาทันทปานิ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ผู้มีอายุ บุคคลมีปกติกล่าวอย่างใดจึงไม่โต้เถียงกับใครๆในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณะพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์แล้วดำรงอยู่ในโลก อันหนึ่ง สัญญาทั้งหลายย่อมไม่ครอบงำพราหมณ์ผู้อยู่ปราศจากกามทั้งหลาย ผู้ไม่มีความสงสัย ผู้ตัดความคะนองได้ ผู้ปราศจากความทยานอยากในภพน้อยภพใหญ่โดยประการใด เรามีปกติกล่าวอย่างนั้น บอกอย่างนั้นโดยประการนั้น เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนั้นแล้ว ทันทปานิสักยะสั่นศีรษะแลบลิ้นทำหน้าผากย่นเป็นสามรอย ถือไม้เท้ายันขึ้นแล้วจากไป200 ครั้นในเวลาเย็น พระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากที่หลีกเล้น เข้าไปยังนิโครธาราม แล้วประทับนั่งบนพุทธอาฏที่ปูลาดไว้แล้ว จึงรับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเมื่อเช้านี้เราครองอันตรวาสกถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงกบิลพัส กลับจากบิณฑบาตภายหลังฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว จึงเข้าไปยังป่ามหาวันเพื่อพักผ่อนกลางวัน แล้วนั่งพักผ่อนกลางวันณ โคนต้นมะตูมหนุ่ม แม้ ทันทปาทิสายะก็เดินเที่ยวชมทิวทัศน์เข้าไปยังป่ามหาวัน ครั้นแล้วก็เข้าไปหาเราจนถึงต้นมะตูมหนุ่ม ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้ว ได้ยืนขึ้นยันไม้เท้าลงณที่สมควร ครั้น แล้วก็ได้ถามเราว่า พระสมณะมีปกติกล่าวอย่างไร บอกอย่างไร เมื่อทันทปานิสกยะกล่าวอย่างนั้นแล้ว เราได้ตอบว่า ผู้มีอายุ บุคคลผู้มีปกติกล่าวอย่างใด จึงจะไม่โต้เถียงกับใครๆในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลกพรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์แล้วดำรงอยู่ในโลก อันหนึ่งสัญญาทั้งหลายย่อมไม่ครอบงำพราหมณ์ ผู้อยู่ปราศจากกามทั้งหลาย ผู้ไม่มีความสงสัยผู้ตัดความคะนองได้ ผู้ปราศจากความทยานอยากในภพน้อยภพใหญ่ได้โดยประการใด เรามีปกติกล่าวอย่างนั้น บอกอย่างนั้น โดยประการนั้น เมื่อเรากล่าวอย่างนั้นแล้วทันทปานิสากยะสันศีษะ แลบลิ้นทำหน้าผากย่นเป็นสามรอย ถือไม้เท้ายันขึ้นแล้วจากไป ทรงแสดงอุเทศ201เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนั้นแล้ว ภิกษุรูปหนึ่งได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคมีปกติตรัสอย่างไรจึงไม่โต้เถียงกับใครๆในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ แล้วดำรงอยู่ในโลกอันหนึ่ง สัญญาทั้งหลายจะไม่ครอบงำพราหมณ์นั้น ผู้อยู่ปราศจากกามทั้งหลาย ผู้ไม่มีความสงสัย ผู้ตัดความคะนองได้ ผู้ปราศจากความทยานอยากในภพน้อยภพใหญ่ได้อย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ภิกษุ แง่ต่างๆแห่งปัญจสัญญาย่อมครอบงำบุรุษเพราะเหตุใดถ้าสิ่งที่บุคคลพึงยินดี และพึงยอมรับจะพึงยึดถือไม่มีในเพราะเหตุนั้น ข้อนี้ก็เป็นสุดแห่งราคานุสัย เป็นที่สุดแห่งปฏิฆานุสัย เป็นที่สุดแห่งทิฏฐานุสัย เป็นที่สุดแห่งวิจิกิจฉานุสัย เป็นที่สุดแห่งมานานุสัย เป็นที่สุดแห่ง ภาวะราคานุสัยเป็นที่สุดแห่งอวิชชานุสัย และเป็นที่สุดแห่งการถือท่อนไม้ การถือสัตรา การทะเลาะการแข่งแย่งการวิวาท การส่อเสียดยุยง และการกล่าวเท็จ บาปอกุศลธรรมเหล่านั้นย่อมดับไปโดยไม่เหลือเพราะเหตุนั้น ครั้นพระผู้มีพระภาค ผู้สุคตเจ้าได้ตรัสดังนี้แล้ว ก็เสด็จลุกขึ้นจากพุทธอาฏเข้าไปยังที่ประทับ202 ครั้งนั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จจากไปไม่นาน ภิกษุเหล่านั้นได้มีความสงสัยว่า ท่านทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคทรงแสดงอุเทศนี้แก่พวกเราโดยย่อว่า ภิกษุ แง่ต่างๆแห่งปัญจสัญญา ย่อมครอบงำบุรุษเพราะเหตุใด ถ้าสิ่งที่บุคคลจะพึงยินดี จะพึงยอมรับจะพึงยึดถือไม่มีเพราะเหตุนั้น ข้อนี้เป็นที่สุดแห่งราคานุสัย เป็นที่สุดแห่งอวิชชานุสัย และเป็นที่สุดแห่งการถือท่อนไม้ การถือสัตราการทะเลาะ การแข่งแย่งการวิวาทการส่อเสียดยุยง และการกล่าวเท็จ บาปอกุศลธรรมเหล่านี้ ย่อมดับไปโดยไม่เหลือเพราะเหตุนั้น แล้วไม่ทรงชี้แจงเนื้อความให้พิสดาร เสด็จลุกจากพุทธอาฏเข้าไปยังที่ประทับ ใครเล่าหนอจะพึงชี้แจงเนื้อความแห่งอุเทศ ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้โดยย่อ ไม่ทรงชี้แจงโดยพิสดารให้พิสดารได้ ครั้งนั้นภิกษุเหล่านั้นเกิดความคิดขึ้นว่า ท่านมหากัจจยนะนี้ พระศาสดายกย่อง ทั้งเพื่อนพรหมจารีผู้รู้ทั้งหลายก็สรรเสริญแล้ว และท่านมหากัจจยนะก็สามารถชี้แจงเนื้อความแห่งอุเทศที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้โดยย่อ ไม่ทรงชี้แจงโดยพิสดารให้พิสดารได้ ทางที่ดีเราทั้งหลายควรเข้าไปหาท่านพระมหากัจจยนะจนถึงที่อยู่ แล้วควรสอบถามเนื้อความนี้กับท่านมหากัจจยนะ ลำดับนั้นภิกษุเหล่านั้นได้เข้าไปหาพระมหากัจจยนะจนถึงที่อยู่ ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้วจึงนั่งณที่สมควร ได้กล่าวกับท่านพระมหากัจจยนะว่า ท่านกัจจยนะ พระผู้มีพระภาคทรงแสดงอุเทศนี้แก่พวกเราโดยย่อว่า ภิกษุ แง่ต่างๆแห่งปปัญจสัญญาย่อมครอบงำบุรุษเพราะเหตุใด ถ้าสิ่งที่บุคคลจะพึงยินดี จะพึงยอมรับ จะพึงยึดถือ ไม่มีเพราะเหตุนั้น ข้อนี้เป็นที่สุดแห่งราคานุสัย บาปอกุศลธรรมเหล่านี้ย่อมดับไปโดยไม่เหลือในเพราะเหตุนั้น แล้วไม่ทรงชี้แจงเนื้อความให้พิสดาร ทรงลุกจากพุทธอาสน์เสด็จเข้าไปยังที่ประทับ เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงจากไปไม่นาน พวกกระผมก็ได้เกิดความสงสัยว่า พระผู้มีพระภาคทรงแสดงอุเทศนี้แก่พวกเราโดยย่อว่า ภิกษุ แง่ต่างๆแห่งปปัญจสัญญาย่อมครอบงำบุรุษเพราะเหตุใด ถ้าสิ่งที่บุคคลจะพึงได้ยิน จะพึงยอมรับ จะพึงยึดถือไม่มีเพราะเหตุนั้น ข้อนี้เป็นที่สุดแห่งราคานุสัย บาปอกุศลธรรมเหล่านี้ย่อมดับไปโดยไม่เหลือในเพราะเหตุนั้น แล้วไม่ทรงชี้แจงเนื้อความให้พิสดาร ทรงลุกขึ้นจากพุทธอาสน์เสด็จเข้าไปยังที่ประทับ ใครเล่าหนอ จะพึงชี้แจงเนื้อความแห่งอุเทศ ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้โดยย่อ ไม่ทรงชี้แจงโดยพิสดารให้พิสดารได้ ท่านกัจจยนะ พวกกระผมคิดว่า ท่านมหากัจจยนะนี้เป็นผู้ที่พระศาสดาทรงยกย่อง ทั้งเพื่อนพรหมจารีผู้รู้ทั้งหลายก็สรรเสริญแล้ว และท่านมหากัจจยนะก็สามารถชี้แจงเนื้อความแห่งอุเทศ ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้โดยย่อ ไม่ทรงชี้แจงโดยพิสดารให้พิสดารได้ ทางที่ดีเราทั้งหลายควรเข้าไปหาท่านพระมหากัจจยนะจนถึงที่อยู่ แล้วควรสอบถามเนื้อความนี้กับท่านมหากัจจยนะ ขอท่านมหากัจจยนะจงชี้แจงเถิด203 ท่านพระมหากัจจยนะจึงตอบว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย อุปมาเหมือนบุรุษผู้ต้องการแก่นไม้ เที่ยวเสาะแสวงหาแก่นไม้อยู่ ผ่านโคนและลำต้นของต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีแก่นไป เขาจะพึงเข้าใจว่าแก่นไม่ต้องแสวงหาที่กิ่งและที่ใบไม้ แม้ฉันใด ข้ออุปมานี้ก็ฉันนั้น เมื่อพระศาสดาทรงปรากฏ เฉพาะหน้าท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายก็ผ่านพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นไป และจะพึงเข้าใจเนื้อความนั้นว่า ต้องสอบถามกับเรา แท้จริง พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นทรงรู้สิ่งที่ควรรู้ทรงเห็นสิ่งที่ควรเห็น เป็นผู้มีพระจักษุ มีพระญาณมีธรรมเป็นพรหมเป็นผู้เผยแผ่ประกาศขยายเนื้อความ เป็นผู้ให้อมตะธรรมเป็นเจ้าของธรรมเป็นพระตถาคต และเวลานี้ก็เป็นเวลาสมควรที่พวกท่านจะทูลถามเนื้อความนี้กับพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นแล้ว พระองค์ทรงตอบอย่างใดท่านทั้งหลายควรทรงจำเนื้อความนั้นไว้อย่างนั้น ภิกษุเหล่านั้นได้กล่าวตอบว่าท่านกัจจยนะเป็นความจริงที่พระผู้มีพระภาคทรงรู้สิ่งที่ควรรู้ทรงเห็นสิ่งที่ควรเห็น เป็นผู้มีพระจักษุมีพระญาณ มีธรรมเป็นพรหมเป็นผู้เผยแผ่ประกาศขยายเนื้อความ เป็นผู้ให้อมตะธรรม เป็นเจ้าของธรรม เป็นพระตถาคต และเวลานี้ก็เป็นเวลาอันสมควรที่พวกกระผมจะทูลถามเนื้อความนี้กับพระผู้มีพระภาค พระองค์ทรงตอบอย่างใด พวกกระผมจะทรงจำเนื้อความนั้นไว้อย่างนั้น อันหนึ่ง ท่านพระมหากัจจยนะเป็นผู้ที่พระศาสดาทรงยกย่อง ทั้งเป็นเพื่อนพรหมจารีผู้รู้ทั้งหลายก็สรรเสริญแล้ว และท่านพระมหากัจจยนะก็สามารถชี้แจงเนื้อความแห่งอุเทศ ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้โดยย่อ ไม่ทรงแสดง โดยพิสดารให้พิสดารได้ ขอท่านพระมหากัจจยนะไม่ต้องหนักใจชี้แจงเถิด พระมหากัจจยนะ อธิบายอุเทศ ท่านพระมหากัจจยนะกล่าวว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ถ้าเช่นนั้นท่านทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี กระผมจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นรับคำแล้วท่านพระมหากัจจยนะจึงได้กล่าวว่า204ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคทรงแสดงอุเทศไว้โดยย่อ ภิกษุ แง่ต่างๆแห่งปปัญจสัญญาย่อมครอบงำบุรุษเพราะเหตุใด ถ้าสิ่งที่บุคคลจะพึงยินดี จะพึงยอมรับ จะพึงยึดถือไม่มีเพราะเหตุนั้น ข้อนี้เป็นที่สุดแห่งราคานุสัย บาปอกุศลธรรมเหล่านี้ย่อมดับไปโดยไม่เหลือ เพราะในเหตุนั้น แล้วไม่ทรงชี้แจงเนื้อความให้พิสดาร ทรงลุกขึ้นจากพุทธอาสน์เสด็จเข้าไปยังที่ประทับ กระผมรู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งอุเทศที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้โดยย่อ ไม่ทรงชี้แจงไว้โดยพิสดารให้พิสดารได้อย่างนี้ จักขุวิญญาณเกิดขึ้นเพราะอาศัยจักขุเป็นรูปารมณ์ ความประจวบแห่งธรรมทั้งสามเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงเกิด บุคคลเสวยอารมณ์ใดย่อมหมายรู้อารมณ์นั้น บุคคลหมายรู้อารมณ์ใดย่อมตรึกอารมณ์นั้น บุคคลตรึกอารมณ์ใดย่อมคิดปรุงแต่งอารมณ์นั้น บุคคลคิดปรุงแต่งอารมณ์ใด เพราะความคิดปรุงแต่งอารมณ์นั้นเป็นเหตุ แง่ต่างๆแห่งปปัญจสัญญาย่อมครอบงำบุรุษในรูปทั้งหลายที่จะพึงรู้แจ้งทางตา ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน โสตวิญญาณเกิดขึ้นเพราะอาศัยโสตะและ สัทธารมณ์ ฆานวิญญาณเกิดขึ้นเพราะอาศัยฆานะและคันธารมณ์ ชิวหาวิญญาณเกิดขึ้นเพราะอาศัยชิวหาและ รสารมณ์ กายวิญญาณเกิดขึ้นเพราะอาศัยกายและโผฏฐัพพารมณ์ มโนวิญญาณเกิดขึ้นเพราะอาศัยมโนและ ธรรมารมณ์ ความประจวบกันแห่งธรรมทั้งสามเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงเกิด บุคคลเสวยอารมณ์ใดย่อมหมายรู้อารมณ์นั้น บุคคลหมายรู้อารมณ์ใดย่อมตรึกอารมณ์นั้น บุคคลตรึกอารมณ์ใดย่อมคิดปรุงแต่งอารมณ์นั้น บุคคลคิดปรุงแต่งอารมณ์ใด เพราะความคิดปรุงแต่งอารมณ์นั้นเป็นเหตุ แง่ต่างๆแห่งปปัญจสัญญาย่อมครอบงำบุรุษในธรรมารมณ์ทั้งหลาย ที่จะพึงรู้แจ้งทางใจ ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน เมื่อมีจักขุ มีรูปารมณ์และมีจักขุวิญญาณ เป็นไปได้ที่เขาจะบัญญัติผัสสะ เมื่อมีการ บัญญัติผัสสะ เป็นไปได้ที่เขาจะบัญญัติ เวทนา เมื่อมีการบัญญัติเวทนา เป็นไปได้ที่เขาจะบัญญัติสัญญา เมื่อมีการบัญญัติสัญญา เป็นไปได้ที่เขาจะบัญญัติวิตก เมื่อมีการบัญญัติวิตก เป็นไปได้ที่เขาจะบัญญัติการครอบงำโดยแง่ต่างๆแห่งปปัญจสัญญา เมื่อมีโสตะมีสัทธารมณ์ เมื่อมีฆานะมีคันธารมณ์ เมื่อมีชิวหามีรสารมณ์เมื่อมีกายมีโผฏฐัพพารมณ์ เมื่อมีมโนมีธรรมารมณ์ และมีมโนวิญญาณเป็นไปได้ที่เขาจะบัญญัติผัสสะ เมื่อมีการบัญญัติผัสสะเป็นไปได้ที่เขาจะบัญญัติเวทนา เมื่อมีการบัญญัติเวทนาเป็นไปได้ที่เขาจะบัญญัติสัญญา เมื่อมีการบัญญัติสัญญาเป็นไปได้ที่เขาจะบัญญัติวิตก เมื่อมีการบัญญัติวิตก เป็นไปได้ที่เขาจะบัญญัติการครอบงำโดยแง่ต่างๆแห่งปปัญจสัญญา เมื่อไม่มีจักษุไม่มีรูปารมณ์ไม่มีจักขุวิญญาณ เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะบัญญัติผัสสะ เมื่อไม่มีการบัญญัติผัสสะเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะบัญญัติเวทนา เมื่อไม่มีการบัญญัติเวทนาเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะบัญญัติสัญญา เมื่อไม่มีการบัญญัติสัญญา เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะบัญญัติวิตก เมื่อไม่มีการบัญญัติวิตก เป็นไปไม่ได้เลยที่จะบัญญัติการครอบงำโดยแง่ต่างๆ แห่งปปัญจสัญญา เมื่อไม่มีโสตะไม่มีสัทธารมณ์ เมื่อไม่มีคานะไม่มีคันธารมณ์ เมื่อไม่มีชิวหาไม่มีรสารมณ์ เมื่อไม่มีกายไม่มีโผฏฐัพพารมณ์ เมื่อไม่มีมโนไม่มีธรรมารมณ์ ไม่มีมโนวิญญาณ เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะบัญญัติผัสสะ เมื่อไม่มีการบัญญัติผัสสะเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะบัญญัติเวทนา เมื่อไม่มีการบัญญัติเวทนาเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะบัญญัติสัญญา เมื่อไม่มีการบัญญัติสัญญา เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะบัญญัติวิตก เมื่อไม่มีการบัญญัติวิตก เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะบัญญัติการครอบงำโดยแง่ต่างๆแห่งปปัญจสัญญา ท่านผู้ฟังทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคทรงแสดงอุเทศแก่พวกเราโดยย่อว่า ภิกษุ แง่ต่างๆแห่งปปัญจสัญญาย่อมครอบงำบุรุษเพราะเหตุใด ถ้าสิ่งที่บุคคลจะพึงยินดีจะพึงยอมรับจะพึงยึดถือไม่มีเพราะเหตุนั้น ข้อนี้เป็นที่สุดแห่งราคานุสัย บาปอกุศลธรรมเหล่านี้ย่อมดับไปโดยไม่เหลือเพราะเหตุนั้น แล้วไม่ทรงชี้แจงเนื้อความให้พิสดาร ทรงลุกขึ้นจากพุทธอาสน์เสด็จเข้าไปยังที่ประทับ กระผมรู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งอุเทศที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้โดยย่อ ไม่ทรงชี้แจงโดยพิสดารให้พิสดารได้อย่างนี้ เมื่อท่านปรารถนา ควรพากันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วทูลถามเนื้อความนั้นเถิด พระองค์ทรงตอบอย่างใด ท่านทั้งหลายควรทรงจำเนื้อความนั้นไว้อย่างนั้น205 ครั้งนั้นภิกษุเหล่านั้นชื่นชมยินดีภาษิต ของพระมหากัจจยนะ แล้วลุกจากอาสนะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคทรงแสดงอุเทศแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายโดยย่อว่า ภิกษุ แง่ต่างๆแห่งปปัญจสัญญาย่อมครอบงำบุรุษ เพราะเหตุใด ถ้าสิ่งที่บุคคลจะพึงยินดีจะพึงยอมรับ จะพึงยึดถือไม่มีเพราะเหตุนั้น ข้อนี้เป็นที่สุดแห่งราคานุสัย บาปอกุศลธรรมเหล่านี้ย่อมดับไปโดยไม่เหลือเพราะเหตุนั้น แล้วไม่ทรงชี้แจงเนื้อความให้พิสดาร ทรงลุกขึ้นจากพุทธอาสน์เสด็จเข้าไปยังที่ประทับ พระผู้มีพระภาคทรงแสดงอุเทศแก่พวกเราโดยย่อว่า ภิกษุ แง่ต่างๆแห่งปปัญจสัญญาย่อมครอบงำบุรุษเพราะเหตุใด ถ้าสิ่งที่บุคคลจะพึงยินดี จะพึงยอมรับ จะพึงยึดถือไม่มีเพราะเหตุนั้น ข้อนี้เป็นที่สุดแห่งราคานุสัยเป็นที่สุดแห่งปฏิฆานุสัย เป็นที่สุดแห่งวิจิกิจฉานุสัย เป็นที่สุดแห่งมานานุสัยเป็นที่สุดแห่งภวราคานุสัยเป็นที่สุดแห่งอวิชชานุสัย และเป็นที่สุดแห่งการถือท่อนไม้ การถือสัตรา การทะเลาะการแข่งแย่ง การวิวาทการส่อเสียดยุยง และการกล่าวเท็จ บาปอกุศลธรรมเหล่านี้ย่อมดับไปโดยไม่เหลือเพราะเหตุนั้น แล้วไม่ทรงชี้แจงเนื้อความโดยพิสดาร ทรงลุกขึ้นจากพุทธอาสน์เสด็จเข้าไปยังที่ประทับ ใครเล่าหนอจะควรชี้แจงเนื้อความแห่งอุเทศ ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้โดยย่อนี้ ไม่ทรงชี้แจงโดยพิสดารให้พิสดารได้ ข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีความคิดว่า ท่านพระมหากัจจยนะนี้ พระศาสดาทรงยกย่อง ทั้งเพื่อนพรหมจารีผู้รู้ทั้งหลายก็สรรเสริญแล้ว และท่านพระมหากัจจยนะก็สามารถชี้แจงเนื้อความแห่งอุเทศ ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้โดยย่อ ไม่ทรงชี้แจงโดยพิสดารให้พิสดารได้ ทางที่ดีเราทั้งหลายควรเข้าไปหาท่านพระมหากัจจยนะจนถึงที่อยู่ และควรสอบถามเนื้อความนี้กับท่านพระมหากัจจยนะ ทรงสรรเสริญพระมหากัจจยนะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย มหากัจจยนะเป็นบัณฑิต ภิกษุทั้งหลาย มหากัจจยนะเป็นผู้มีปัญญามาก แม้ว่าเธอทั้งหลายจะถามเนื้อความนี้กับเรา เราก็จะพึงตอบเนื้อความนั้นอย่างนี้ เหมือนกับที่พระมหากัจจยนะตอบ เรื่องนี้มีเนื้อความดังนี้แหล เธอทั้งหลายจงจำเรื่องนั้นไว้อย่างนี้เถิด เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนั้นแล้ว ท่านพระอานนท์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บุรุษผู้มีความหิวและความอ่อนเพลียครอบงำได้ขนมหวาน เขากินในเวลาใด เวลาใดก็จะพึงได้รับรสหวานอร่อย ในเวลานั้นๆแม้ฉันใด ภิกษุผู้เป็นนักคิด เป็นบัณฑิตก็ฉันนั้นเหมือนกัน ก็จะพึงได้รับรสหวานอร่อยๆในเวลานั้นๆ แม้ฉันใด ภิกษุผู้เป็นนักคิด เป็นบัณฑิตก็ฉันนั้นเหมือนกัน ใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมบรรยายนี้ด้วยปัญญาในเวลาใด ก็จะพึงได้ความพอใจและความเลื่อมใส แห่งใจในเวลานั้นๆ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมบรรยายนี้ชื่ออะไร พระผู้มีพระภาคตอบว่า อานนท์ เพราะเหตุนั้น เธอจงทรงจำไว้ว่า ธรรมบรรยายนี้ชื่อมัทุปิณฑิกะบรรยาย พระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาสิทธินี้แล้ว ท่านพระอานนท์มีใจยินดีชื่นชมพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคดังนี้แล มัทุปิณฑิกสูตรที่8จบ